อยากหื้อผู้ข้าตังหลายได้ กาเม จะ รูเป กิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิ นั้นขอวอนวานเตวดาอารักษ์มเหสักเจ้า เตวดาต๋นรักษาเสาหินอินท ใดจึงได้เป๋นเก๊าตักเอาน้ำบ่อทิพย์มา เตวดาเจ้าตังหลายจุต๋นจุองค์ จุ่งมาจุมนุม เยี่ยมมาเยือนคนเจียงใหม่ในกาในปี๋ใหม่ในครั้งนี้ ก็ขอหื้อเตวดาเจ้าตังหลายจุ่งคุ้มครองรักษา